สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะครูโบนะคะจะมาสอนในเรื่องการคิดวิเคราะห์ในการรับสารนะคะ ก่อนอื่นนะคะเรามาดูก่อนนะคะว่าการสื่อสารในปัจจุบันเนี่ยผ่านสื่อหลายประเภทเลยนะคะ อย่างเช่นหนังสือพิมพ์นะคะ วารสารนะคะ นิตยสาร หรือว่าวิทยุโทรทัศน์นะคะ หรือบางคนก็ ใช้การสื่อสารผ่านทางอินเทอร์เน็ตนะคะ หรืออย่างอื่นอีกนะคะ โดยที่บางครั้งเนี่ย ผู้ที่ต้องการจะถ่ายทอดสารเนี่ยถ่ายทอดความรู้ให้เราเนี่ย ถ่ายทอดความเข้าใจแล้วก็ความคิดเห็นเนี่ย เรานะคะซึ่งเป็นผู้รับสารเนี่ยจะต้องรู้จักวิเคราะห์ให้รอบคอบนะคะ เมื่อเราได้อ่านได้ฟังหรือว่าดูค่ะ โดยที่เรานะคะจะต้องพิจารณานะคะว่ามีข้อเท็จจริงที่ควรเชื่อถือได้มากน้อยเพียงใดนะคะ ถ้าเป็นบทความเราก็ต้องพิจารณาว่าผู้เขียนเนี่ยมีจุดประสงค์อะไรนะคะ ต้องการอะไร เนื้อหาเนี่ยเป็นประโยชน์ยังไงนะคะ มีวิธีการเสนอเรื่องราวที่น่าสนใจให้คนอยากอ่านไหมนะคะ สำนวนภาษาที่ใช้เนี่ยเป็นยังไงนะคะ วิธีการเสนอเรื่องราวน่าสนใจไหม สำนวนภาษาที่ใช้เป็นยังไงนะคะ ส่วนโฆษณานะคะ เราจะต้องพิจารณาว่า มันโฆษณาเกินจริงหรือไม่นะคะ สมควรเชื่อถือได้มากน้อยเพียงใดค่ะ การพิจารณาเรื่องใดๆก็ตามนะคะ เราจะต้องปฏิบัติดังนี้ค่ะ อย่างแรกนะคะ อ่านหรือว่าฟังเรื่องราวนะคะ ให้ตลอดให้จบนะคะ ด้วยความตั้งใจนะคะ เพื่อให้เกิดความเข้าใจนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้พิจารณาเรื่องใดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็ตามนะคะ ให้พิจารณาในเรื่องต่อไปนี้ก่อนนะคะ ก็คือผู้เขียนหรือว่าผู้พูดเนี่ยมีจุดประสงค์หรือว่าต้องการอะไรนะคะ หลังจากนั้นนะคะให้ดูเนื้อเรื่องนะคะ ว่าเนื้อเรื่องเนี่ยให้ประโยชน์หรือข้อคิดแก่ผู้อ่านหรือผู้ฟังยังไงนะคะ เรื่องนั้นน่าเชื่อถือมากน้อยเพียงใดนะคะ ผู้อ่านหรือว่าผู้ฟังเนี่ยต้องรู้จักแยกแยะนะคะ ว่าอะไรเนี่ยเป็นข้อเท็จจริง แล้วก็อะไรเป็นความคิดเห็นค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะมาดูการเสนอเรื่องนะคะว่าน่าสนใจไหมนะคะ จูงใจผู้อ่านหรือผู้ฟังหรือไม่นะคะ รวมถึงการลำดับเรื่องราวจะต้องต่อเนื่องสัมพันธ์กันนะคะ จะช่วยให้เราเนี่ยเข้าใจเรื่องได้ดีนะคะ แล้วก็เข้าใจว่าความเป็นเหตุเป็นผลนะคะว่ามีหรือไม่นะคะ มีความเป็นเหตุเป็นผลกันไหม แล้วก็สำนวนภาษานะคะก็จะต้องถูกต้องชัดเจนนะคะ เหมาะสมกับเรื่องราวค่ะ ข้อ3นะคะต่อมานะคะก็คือเขียนหรือพูดนะคะอย่างมีเหตุผลนะคะตรงไปตรงมานะคะไม่ใช้ความรู้สึกส่วนตัวของคนเขียนนะคะหรือว่าคนพูดเรื่องนั้นๆนะคะมาเกี่ยวข้องกับการตัดสินใจก็คือไม่เขียนโดยอาศัยความรู้สึกของตัวคนเขียนเองนะคะจะต้องมีเหตุผลนั่นเองนะคะแล้วก็จะต้องหาข้อมูลมาประกอบหรือว่าเปรียบเทียบข้อมูลที่มีนะคะอย่างเช่นถ้าเราดูข่าวเราก็จะต้องดูจากหลายๆสำนักพิมพ์นะคะจากหลายๆช่องนะไม่ควรดูแค่ช่องใดช่องหนึ่งแล้วเชื่อข่าวนั้นทันทีนะคะเพราะว่าแต่ละช่องแต่ละข่าวแต่ละสำนักพิมพ์เนี่ยบางทีเนี่ยเขาอาจจะได้ข้อมูลมาไม่ตรงกันนะคะหรือว่าคลาดเคลื่อนกันนั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะเรามาทำใบงานกันนะคะใบงานที่คุณครูโบเคยให้ไปแล้วนะคะที่เป็นช้อยทั้งหมด15ข้อนะคะเดี๋ยวเรามาทำพร้อมกันเลยค่ะ มาดูข้อแรกนะคะข้อแรกก็คือสิ่งที่ควรพิจารณาในการวิเคราะห์ในการรับสารคืออะไรนะคะข้อกอไก่ความน่าเชื่อถือของสารนะคะขอไข่ความรวดเร็วของเนื้อหานะคะคอควายความกระชับของสาร หรือว่าข้ององูนะคะทุกข้อที่กล่าวมา ก็คือสมมติว่าเราอ่านข่าวใดข่าวหนึ่งหรือว่าอ่านเรื่องใดเรื่องหนึ่งเนี่ยสิ่งที่เราจะควรพิจารณาในการคิดวิเคราะห์ในการเชื่อข่าวนั้นเนี่ย มีอะไรบ้างนะคะ นักเรียนลองตอบสิคะ ว่าข้อไหน คำตอบที่ครูโบเฉลยนะคะก็คือข้ององูนะคะจะต้องมีทุกข้อเลยข่าวที่เราอ่านหรือว่าเรื่องที่เราอ่านจะต้องมีความน่าเชื่อถือนะคะแล้วก็ ข่าวที่ฟังหรือที่อ่านเนี่ยจะต้องมีความรวดเร็วนะคะทันเหตุการณ์นะคะแล้วก็จะต้องกระชับด้วยไม่กล่าวยืดเยื้อเกินไปนะคะ ข้อที่2นะคะในการวิเคราะห์การรับสารนะคะผู้ส่งสารจะต้องไม่ถ่ายทอดสิ่งใดนะคะกอไก่ความรู้นะคะขอไข่ความเข้าใจ คอควายความคิดเห็น หรือว่างองูความรู้สึกค่ะ มาตอนข้างต้นคลิปครูโบบอกไปแล้วว่าคนที่เขียนเนี่ย จะต้อง ไม่ เขียนอะไรลงไปค่ะ มีอยู่อย่างหนึ่งที่เราจะไม่เขียนลงไปถ้าเราเป็นคนส่งสารนะ ก็คือคนที่เป็นคนเขียนข่าวเขียนเรื่องเนี่ยเราจะต้องไม่ใส่อะไรลงไป คำตอบก็คือข้ององูนะคะความรู้สึก เราจะไม่เขียนลงไปเพราะว่ามันเป็นความรู้สึกของเรานะคะคนอื่นอาจจะไม่ได้คิดแบบเราก็ได้แต่เราสามารถแสดงความคิดเห็นได้นะคะรวมถึงเขียนความรู้แล้วก็ความเข้าใจของเราลงไปได้ค่ะ ข้อที่3นะคะในการรับข้อมูลข่าวสาร เราควรพิจารณาถึงสิ่งใดนะคะกอไก่ข้อคิดเห็นนะคะขอไข่ข้อเท็จจริง คอควายข้อมูลอ้างอิงนะคะแล้วก็งองูข้อสังเกตค่ะ ก็คือในการรับข้อมูลข่าวสารในการฟังข่าวเนี่ยนะคะเราจะต้องพิจารณาถึงสิ่งใดเป็นอันดับแรกนะคะ คำตอบนะคะก็คือข้อขอไข่นะคะเราจะต้องพิจารณาข้อเท็จจริงก่อนนะคะว่ามีความน่าเชื่อถือมากน้อยเพียงใดนะคะ ข้อที่4นะคะข้อใดไม่เกี่ยวข้องกับการรับสารนะคะก็คือกอไก่การฟังขอไข่การอ่านคอควายการพูดแล้วก็งองูการดูค่ะ คำตอบนะคะก็คือการพูดนะคะไม่เกี่ยวข้องกับการรับสาร แต่การพูดเป็นการสื่อสารชนิดหนึ่งนะคะไม่เกี่ยวกับการรับสาร ข้อที่5นะคะเขามีบทกลอนมาให้มีคำประพันธ์มาให้นะคะแล้วก็เป็นเพลงด้วยนะคะเพลงหนึ่งใครรานใครรุกด้าวแดนไทย ไทยรบจนสุดใจขาดดิ้น เสียเนื้อเลือดหลั่งไหล ยอมสละสิ้นแรง เสียชีพไปเสียสิ้นชื่อก้องเกียรติงามคำว่าใครในบทร้อยกรองนี้นะคะหมายถึงใคร กอไก่มิตรขอไข่ศัตรูคอควายเพื่อนบ้านงองูคนไทยค่ะ คำตอบนะคะก็คือข้อขอไข่นะคะศัตรูนั่นเองก็คือใครรานใครรุกด้าวแดนไทยก็เปรียบเทียบว่าถ้าศัตรูเนี่ยมาบุกรุก ในดินแดนของเราในประเทศไทยเรานะคะ ข้อที่6นะคะจากบทร้อยกรองนี้แสดงความรู้สึก เช่นไรนะคะกอไก่หดหู่ขอไข่หน้าที่คอควายกลัวงองูเสียใจ คำตอบก็คือข้อขอไข่นะคะหน้าที่นะคะก็คือเรามีหน้าที่ปกป้องผืนแผ่นดินของไทยเรานั่นเองค่ะ ข้อที่7นะคะบทร้อยกรองนี้พูดถึงเรื่องใดนะคะกอไก่ความเสียสละ ขอไข่หน้าที่นะคะคอควายความรับผิดชอบงองูทุกข้อที่กล่าวมา คำตอบที่ถูกต้องก็คือ กอไก่นะคะความเสียสละก็คือเราจะต้องเสียสละเลือดเนื้อของเราเนี่ยเพื่อปกป้องประเทศชาติของเรานั่นเองค่ะ ไปนะคะ บ้านเมืองจะเข้าสู่กลียุคนะคะ ถึงป่านนี้แล้วยังมานั่งหยอกล้อกันอยู่ได้ คนเช่นนี้ไฉนจะกู้บ้านกู้เมืองได้สำเร็จนะคะ เขาบอกว่าให้เราอ่านข้อความนี้นะคะ แล้วตอบคำถามข้อที่8ถึง10นะคะ ข้อความนี้กล่าวในลักษณะใดนะคะกอไก่ตำหนิ ขอไข่เยาะเย้ยนะคะ คอควายประชดประชัน แล้วก็งองูดูถูกค่ะ บ้านเมืองจะเข้าสู่กลียุคแล้ว ถึงป่านนี้แล้วยังมานั่งหยอกล้อกันอยู่ได้ คนเช่นนี้ไฉนจะกู้บ้านกู้เมืองได้สำเร็จ คำตอบก็คือข้อกอไก่นะคะ ตำหนินั่นเองนะคะ ข้อที่9นะคะ ข้อความนี้ผู้พูดพูดในลักษณะใด กอไก่รักชาติ ขอไข่ท้อแท้ คอควายหดหู่ งองูแข็งใจ จากข้อความเมื่อกี้นะคะ ผู้พูดพูดในลักษณะใด คำตอบก็คือข้อคอควายนะคะ หดหู่นั่นเองค่ะ ข้อที่10นะคะ ข้อความนี้ควรอยู่ในหนังสือประเภทใด กอไก่สารคดี ขอไข่นิทาน คอควายปลุกใจ แล้วก็งองูนิยายค่ะ ข้อความนี้นะคะควรอยู่ในหนังสือประเภทปลุกใจนะคะ ก็คือปลุกใจให้เราเนี่ยทำเพื่อประเทศชาติปกป้องประเทศชาตินั่นเองค่ะ ไปนะคะ สุราบุหรี่เป็นผีกินคน ทำให้ยากจนเป็นคนเหลวไหล ทรัพย์สินฉิบหายร่างกายเป็นภัย ใครงดเสียได้สบายจริงเอย อันนี้ให้ตอบตั้งแต่ข้อ 11 ถึง 15 นะคะ บทร้อยกรองนี้กล่าวลักษณะใด กอไก่ตำหนิ ขอไข่ชี้แจง คอควายติติง งองูสั่งสอนค่ะ คำตอบก็คือข้ององูนะคะ สั่งสอนเรานั่นเองนะคะ ข้อ 12 นะคะ สุราบุหรี่เป็นผีกินคนมีความหมายตรงกับข้อใดนะคะกอไก่สุราและบุหรี่เป็นผีที่คอยทำร้ายกินคน ขอไข่สุราและบุหรี่นะคะ มีผีร้ายอาศัยอยู่ คอควายสุราและบุหรี่เป็นสิ่งเสพติดบั่นทอนชีวิตคน งองูสุราและบุหรี่ทำให้เกิดผีร้ายขึ้นในร่างกายคนค่ะ คำตอบก็คือข้อคอควายนะคะ สุราและบุหรี่เป็นสิ่งเสพติดที่บั่นทอนชีวิตคนเรานั่นเองค่ะ ข้อ 13 นะคะ ข้อใดคือโทษร้ายแรงที่สุดของการติดสุราและบุหรี่นะคะกอไก่ทำให้เสียชีวิต ขอไข่ทำให้ขาดสติสัมปชัญญะ คอควายทำให้เสียทรัพย์สิน งองูทำให้ผู้อื่นตำหนิติเตียน โทษร้ายแรงที่สุดของการติดสุราและบุหรี่นะคะ คำตอบก็คือข้อไหนคะ การที่เราติดเหล้าติดบุหรี่ทำให้เราขาดสติสัมปชัญญะนั่นเองนะคะ เมื่อขาดสติสัมปชัญญะอย่างเช่นสุราใช่ไหมคะ พอเราเมาสุราปุ๊บเราขาดสติสัมปชัญญะก็อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้อีกนะคะ พอเกิดอุบัติเหตุ ก็อาจจะทำให้เราเสียชีวิตได้ เพราะฉะนั้นโทษร้ายแรงที่สุดก็คือทำให้เราขาดสติสัมปชัญญะค่ะ ข้อที่ 14 นะคะ เพราะเหตุใดคนที่ดื่มสุรามากๆจึงเป็นคนเหลวไหล กอไก่ เพราะคนดื่มสุราจะทำให้ไม่สามารถควบคุมสติของตนเองได้ ขอไข่ เพราะสุราทำให้พูดเพ้อเจ้อ ชอบสนุกสนาน คอควาย เพราะคนดื่มสุราทำให้จิตใจอ่อนไหวง่าย งองู เพราะคนดื่มสุราทำให้จิตใจฮึกเหิมค่ะ คำตอบก็คือข้อกอไก่นะคะ สุราเนี่ยทำให้ไม่สามารถควบคุมสติของตนเองได้ค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ ถ้าหากเรา ลดละเลิกสุราได้จะสอดคล้องกับศีลข้อใดนะคะกอไก่ศีลข้อ2 ขอไข่ศีลข้อ3 คอควายศีลข้อ4 แล้วก็ข้ององูศีลข้อ5ค่ะ คำตอบก็คือข้ององูนะคะศีลข้อ5สุราเมรยะจำได้ไหมคะ อันนั้นก็คือถ้าเราทำได้เราก็จะทำศีลข้อ5ได้ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะจบแล้วนะคะกับการเฉลยใบงานที่คุณครูโบแจกไปนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ